โอเคครับผมเริ่มต้นนะครับด้วยการ dive ก่อนเลยครับผมไป เอาแล้วครับเรียบร้อย นุ่มนวลครับนุ่มนวล เอาแล้วกลัวจริงๆเลยกูกลัวเก็บนี่แหละกูหาไม่เจอเนี่ย โอ้โยนข้ามมาครับเรียบร้อยยังไงครับ ลั่นทุ่งครับบินไล่นกอย่างเดียวเลยตอนนี้ โอ้โหปีดมาเลยครับพี่น้อง นี่ โอ้โห นู่นครับยาวไปครับ อันนี้เอาความเขาเรียกว่า เอาธรรมชาติ นี่ อันนี้ต้องเปิดกันสั่นก่อนนะครับเปิดกันสั่นเพราะว่าไม่ได้ใช้ไจโรโฟนครับดอกนี้ครับเริ่มขี้เกียจแล้วครับเริ่มขี้เกียจนะฮะ ยาวมาระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับมีรถนี่เขาเรียกว่าผู้ช่วยโดรนจะต้องคอยบอกนะครับ
มีรถใหญ่ครับ
บินอย่างปลอดภัยนะครับมีรถยนต์มาด้วยนะครับผมโอเคครับเรายังอยู่ในนาครับไม่เป็นไร เนี่ยเกี่ยวตะแคงดูลงปุ๊บกลับครับเรียบร้อยครับผมกลับตัว นานโอ้ไปนู่นครับผม โอเคครับผมตรงนี้นะฮะ ได้มาครับผมยาวๆมา นี่นั่งบูพ็อกปุ๊บนี่กลับตัวครับแบบนี้โอ้โห เอ้ย หัวแทบปักโคน ทำอะไรก็ระวังแบตวูบด้วยนะครับ ตอนนี้พยายามคลึงครับผม คลึงให้เนียนที่สุดนะครับโยนข้ามมาฝั่งนี้แล้วครับผมนี่ สปิดเอสหมุนหนึ่งรอบเข้าไปครับผม เอ้ย เอามาครับยังไม่พอกลับตัวสอง step ถอนกลับปั๊บเข้าต้นไม้ไม่ยอมเข้าครับออกมานะครับผม เรียบร้อยครับผม ดอกนี้ถ่ายหวาดหัวโอ้ย ไปยาวนะครับผมเรียบร้อยครับผมแบตหมดแล้ว
หมดแล้ว
ครับผมโอ้โห นะ จอดสวยๆครับผม โอ้ย อ๋อ